สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ มีสิทธิ์สูง มงจะลงที่หัว กูรูนางงามฟันธง ชื่อแอนชิลีเข้า Top5 มีโอกาสคว้ามงกลับไทย เป็นกูรูนางงามมายาวนานเกือบ 30 ปีสำหรับหนุ่ม นันนภัทร เจิมจุติธรรม เผยปีนี้แฟนนางงามไทยเชียร์สนุกอีกปี หลังตัวแทนสาวไทยปีนี้แอนชิลีสกอตเคมมิส เก็บตัวและเพิ่งเข้ารอบสัมภาษณ์ห้องดำไป เชื่อการพูดของน้องสร้างความประทับใจให้คณะกรรมการแน่นอน ซึ่งระหว่างเก็บตัวที่ผ่านมา แอนชิลีคือตัวแทนที่แกร่งของคนไทยอีกคนหนึ่ง โดยเฉพาะแคมเปญ Real Size Beauty ก็ถูกพูดถึงอีกครั้ง ผนวกกับประเทศเจ้าภาพและช่องโทรทัศน์ก็ผุดแคมเปญเรื่องรูปร่างพอดี โดยที่น้องและ TPN ไม่รู้ล่วงหน้ามาก่อน ส่วนตัวมองปีนี้กองไทยหานางงามส่งไปได้แบบไม่จม ทั้ง Real Face and Real Size ที่เป็นธรรมชาติมากๆ ส่วนอุปสรรคเดียวคือ กรรมการจะเลือกหรือไม่เลือกเท่านั้น สำหรับประเทศไทยที่ส่งนางงามเข้าประกวดตั้งแต่ปี 1954 แอนชิลีคือมิติใหม่ เส้นทางใหม่ของนางงามไทย ส่วนที่ยังคงมีคนพูดถึงเรื่องรูปร่างของน้อง เขามองว่าสังคมไทยต้องใช้เวลาเรียนรู้กับสิ่งใหม่ๆ เช่นเดียวกันกับการนั่งรถแล้วต้องคาดเข็มขัด ทุกคนก็ต้องปรับตัว ใช้เวลาและซึมซับจนกว่าจะชิน โดยจุดอ่อนและจุดแข็งของแอนชิลีตนมองว่าคือรูปร่างที่มีขนาดใหญ่กว่า Beauty Standard ซึ่งน้องฉลาดนำจุดอ่อนมาเป็นจุดแข็งสร้างมาตรฐานใหม่บนเวที และจุดแข็งสำคัญคือความธรรมชาติเป็นตัวเอง ความคิดการพูดตอบคำถามที่ฉลาด โดยพี่หนุ่มยังฟันธงโผ Top 10 จากท้ายได้แก่ เวเนซุเอลา เจแปน สเปน ปอร์โตริโก แอฟริกาใต้ ส่วน Top 5 ได้แก่ ไทยแลนด์ กับจุดแข็งแคมเปญ Real Size Beauty ที่ตรงกับประเทศเจ้าภาพและบริบท การประกวดเรื่องรูปร่างที่ถูกจุดพลุ อเมริกานางงามผีผลักที่ได้มงก็บินเข้ากองเลย มีรูปลักษณ์และใบหน้าที่สวย แถมเป็นผู้ประกาศข่าวการันตีเรื่องการพูด บราซิล สวยเหมือนเทพสร้าง แต่งตัวดีไม่มีพร่อง ปารากวัย สวยแบบไม่สงสัย แม้จะสายสะพายอ่อน แต่สามารถเข้าถึงรอบลึกได้ อินเดีย ประเทศที่รอมง3เหมือนไทย ถ้าปล่อยให้จับไมค์อะไรก็เอาไม่อยู่ พี่หนุ่มยังบอกอีกว่า การเคาะตัวเต็งของตัวเองอาจจะถูกหมดหรือถูกแค่หนึ่งคนก็ได้ เพราะปีนี้บอกเลยว่าคนสวยและเก่งเยอะมากกว่า ในหลายรอบที่ผ่านมา เหมือนกลับไปดูเวทีนางงามปี 80-90 ที่สวยแบบเลือกไม่ถูก ถึงอย่างไรก็อยากให้ตัวแทนไทยแอนชิลีทำให้ดีที่สุด เพราะน้องไปแบบไม่แบกความกดดัน แต่ไปทำหน้าที่เต็มตัว ส่วนผลการตัดสินดูบนเวทีหน้างานอีกที ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากที่นี่ .com ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปกระแสข่าวดัง ช่วยกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ